สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ในเย็นวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบหก ครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่จากฝั่งสหรัฐอเมริกามาคุยกันครับ กับร่างกฎหมายคริปโตที่ชื่อเท่มากว่า CLARITY Act หรือแปลตรงๆก็คือกฎหมายเพื่อความชัดเจน แต่สถานการณ์ล่าสุดนี่ เอ่อ กลับไม่ชัดเจนเอาซะเลย เพราะว่าถูกเลื่อนออกไปแบบกระทันหันมากครับ
ใช่เลยค่ะ ชื่อกับสถานการณ์นี้ตรงข้ามกันสุดๆเลย แล้วเบื้องหลังการเลื่อนครั้งนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคธรรมดาธรรมดา แต่มันคือภาพสะท้อนของการ จะเรียกว่างัดข้อครั้งใหญ่ก็ได้ ระหว่างโลกการเงินแบบดั้งเดิมกับโลกคริปโต
อืม
คำถามสำคัญเลยก็คือ กฎหมายที่บอกจะสร้างความชัดเจนเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะชัดเจนเพื่อใครกันแน่
น่าสนใจมากครับ เอาละครับ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันหน่อย ที่ว่าการประชุมมันล่มไปเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เรื่องตารางงานไม่ตรงกันธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ แม้เหตุผลทางการที่คณะกรรมาธิการการธนาคารของวุฒิสภาให้มาจะบอกว่า เออ ทุกฝ่ายยังเจรจากันไม่ลงตัว แต่ว่าสัญญาณที่แท้จริงนะคะ มันดังมาจากฝั่งอุตสาหกรรมคริปโตเองเลย
ดังมาจากฝั่งคริปโต
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะการที่ Coinbase ออกมาประกาศดัง ๆ เลยว่า ขอถอนตัวจากการสนับสนุน
โอ้โห
ซึ่งนี่เปรียบเหมือนการลั่นกระสุนนัดแรกเลยทีเดียวค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอเจ้าใหญ่อย่าง Coinbase ขยับปุ๊บ เจ้าอื่นก็เริ่มส่งเสียงตามมาทันที ผมอ่านเจอมาว่าข้อกล่าวหาหลักๆ เลยคือ ร่างกฎหมายฉบับนี้ถูกแก้จนเอนเอียงไปทางฝั่งสถาบันการเงินดั้งเดิม หรือที่เรียกกันว่า TradFi มากเกินไป
ใช่ค่ะ
เหมือนกับพยายามจะเอากฎของเกมเก่า มาใช้กับผู้เล่นในสนามใหม่ทั้งหมด
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ พูดให้เห็นภาพก็คือร่างกฎหมายที่หนาเกือบ สามร้อย หน้าเนี่ยนะคะกำลังจะบอกว่านวัตกรรมทางการเงินใหม่ๆ ต้องกลับไปสวมเสื้อตัวเดิมที่ธนาคารใส่กันมาตลอด
อืม
ซึ่งมันไปขัดกับหลักการพื้นฐานของคริปโตเลย แล้วจุดที่ปะทะกันรุนแรงที่สุดก็มีอยู่ สอง สมรภูมิหลักๆ ค่ะ
สามประเมินแรกนี่น่าจะหนีไม่พ้นเรื่อง stable coin ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นคือผลตอบแทนจาก stablecoin หรือ stablecoin yield คือฝั่งคริปโตมองว่ามันเป็นเหมือนฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์ เป็นผลตอบแทนจากการมีส่วนร่วมในระบบ แต่ฝั่งธนาคารกลับมองว่า นี่มันไม่ต่างจากดอกเบี้ยเงินฝาก
อ๋อ ครับ
และถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องถูกกำกับดูแลแบบเดียวกับบัญชีธนาคารทุกประการเลย
เป็นการต่อสู้ทางความคิดเลยนะครับเนี่ยว่า stable coin คือเทคโนโลยีใหม่ หรือเป็นแค่เงินฝากในรูปแบบดิจิตอล
ใช่ค่ะ ซึ่งแนวคิดการต่อสู้แบบนี้ มันก็ลามไปถึงประเด็นที่ สอง ด้วย
เรื่อง tokenization
ถูกต้องค่ะ การแปลงสินทรัพย์เป็นโทเค็นหรือ tokenization ก็คือสมรภูมิที่ สอง ฝั่งคริปโตมองว่านี่คือการปลดล็อกประสิทธิภาพของสินทรัพย์ทำให้ทุกอย่างซื้อขายง่ายขึ้น โปร่งใสขึ้น แต่ฝั่งการเงินดั้งเดิมก็อยากจะดึงทุกอย่างให้อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายเดิมทั้งหมด
คำถามเดิมก็เลยวนกลับมาอีกครั้ง ว่าเทคโนโลยีนี้จะเข้ามาเพื่อปฏิวัติระบบ หรือแค่เข้ามาเพื่อย้ายระบบเดิมๆมาอยู่บนบล็อกเชนเฉย
นั่นล่ะค่ะ ประเด็นเลย
ๆ แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะมันไม่ได้มีแค่เรื่องเทคโนโลยีกับธุรกิจ แต่ว่ามันมีการเมืองเข้ามาผสมโรงด้วย
แน่นอนค่ะ อยู่ในวอชิงตันนี่หนีเรื่องนี้ไม่พ้นอยู่แล้ว คือฝั่งพรรคเดโมแครตได้ยื่นเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้ามาในนาทีท้ายๆเลยค่ะ
ครับ
พวกเขาต้องการเพิ่มมาตราด้านจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง รวมถึงประธานาธิบดีทรัมป์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อนจากโครงการคริปโตต่างๆ
อ๋อ ประเด็นนี้ก็ยิ่งทำให้การเจรจามันตึงเครียดขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ ซับซ้อนขึ้นไปอีกเยอะเลย
สุดท้ายก็เลยต้องกดปุ่มพักไว้ก่อน แล้วสถานการณ์ตอนนี้คือยังไงต่อครับ มีแววจะกลับมาคุยกันเมื่อไหร่
ตอนนี้ทุกอย่างเอ่อค้างอยู่กลางอากาศเลยค่ะ ยังไม่มีการกำหนดวันประชุมใหม่ แถมสัปดาห์หน้าวุฒิสภาก็จะหยุดพักการประชุมด้วย
อืม
สิ่งเดียวที่ชัดเจนจากกฎหมาย CLARITY ในตอนนี้ อาจจะไม่ใช่ตัวเนื้อหาของกฎหมาย แต่เป็นความชัดเจนว่าใครกำลังพยายามจะเขียนกฎของเกมนี้ต่างหาก
จริงนะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญจริง ๆ นะครับว่า ถ้าสุดท้ายแล้ว นวัตกรรมทั้งหมดของคริปโตต้องถูกบังคับให้เดินตามกติกาเดิม ๆ ทุกอย่าง แล้วอะไรคือเหตุผลของการมีเทคโนโลยีใหม่นี้ตั้งแต่แรกล่ะครับ อนาคตของกฎหมายฉบับนี้เลย กลายเป็นตัวชี้วัดทิศทางของโลกการเงินในยุคต่อไปอย่างแท้จริง สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตนะครับ สวัสดีครับ